ทุกคน ตอนนี้นุชอยู่ที่นางรองนะคะ
กินเบียร์
อยู่ที่บ้านนางรองนะคะ มา say hello คุณยายแดงก่อนเบิ้งนี่ยายแดงไปช้อปปิ้งมาทุกคนเด้อ
ได้เบียร์กระป๋องหนึง
คิดถึงยายแดงไหมคะนี่ดูยายแดงไปช็อปอะไรมากับรถกอล์ฟของเขานะคะได้ยังมานี่
ได้ได้ไก่ย่างข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
ได้เบียร์มากระป๋องหนึ่ง
เออกระเบียร์หนึ่ง
คนซื้อกับข้าวมากินตอนเช้า มากินด้วยกันเด้อนี่
เห็นมาจากนี่เขาบอกมีมันยากลูกนี้
อืม ไก่ย่างอ่า ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะคะยายแดงก็กินนะคะ เบียร์ช้างค่ะ มีการเป็นโชว์แบรนด์อีก ระเงิด
ยาแดงมีความสุขแห่งที่อยู่
รีวิวเบียร์ให้เขาด่า นี่เรากำลังจะ ไปเยี่ยมพ่อกันนะคะ ไปเยี่ยมสามีเก่าของยายแดง ยายแดงจะไปเยี่ยมสามีเก่าของเขา ซึ่งเขากันละครั้งหนึ่งเขาเคยรักกันมาก ชุ่มชื่นหัวใจ ตีกันวันละสามรอบ
ตอนนี้
สามเวลาหลังอาหารก็ตีกัน
แม่เอากระดาษทิชชู่ไปนี่
เขาก็จะ entertain ลูกนะคะ ด้วยการตีกันให้ลูกดู
อย่าลืมเลย
เออ กินป่ะ
เสียบไหม
แซบซีเลียลิ้นแผลบๆเลยแม่ลูกอ่อนนั่นน่ะนมยาค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ ไม่ได้มาพบมาเจอพี่น้องชาวประชาชนนานมากเลยมีแต่คนถามหาอยู่นะคะนุชไม่ได้อัพโหลดไม่ได้อัปเดตชีวิตเลย ดูทรงเมืองจน สิวคืน ดูสิวขึ้นทุกคน นั่งรถนั่งรถนั่งเครื่องบินมาสิวขึ้นเหอจนดู
เท่าไหร่ไม่กี่แสน
เดี๋ยว จะให้ดูต้นขิง ต้นขิงยายแดงทุกคนยายแดงปลูกในกล่องโฟมน่ะงามงามเห็นไหม
โอ้ยหวงเกินคนเรา
ขนาดปลูกแค่กล่องโฟมนะคะทุกคน
มา เพราะว่าแม่ไม่ได้ซักให้ลูกน้องแม่
หวงตังอี
สวยมากเลยเดี๋ยวจะเอามากินกระตำส้ม หาข้าวกินก่อนต้าไปเอาจานกระใส่ข้าวกินแล้ว ทุกคน ตอนนี้นุชอยู่ที่นางรองนะคะ อยู่ที่บ้านนางรองนะคะ มา say hello คุณยายแดงก่อนเบิ้งนี่ยายแดงไปช้อปปิ้งมาทุกคนเด้อ
ได้เบียร์กระป๋องหนึง
คิดถึงยายแดงไหมคะนี่ดูยายแดงไปช็อปอะไรมากับรถกอล์ฟของเขานะคะได้ยังมานี่
ได้ได้ไก่ย่างข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
ได้เบียร์มากระป๋องหนึ่ง
เออกระเบียร์หนึ่ง
ไก่ย่างมาฝากหมา
เออ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
อืมยายแดงเขาคือนักเลยนะ นั่น สมุนเขานอนนั่งรออยู่นั่นสมุน
ลูกนี่ลูกน้องทหารใหม่
สมุนลูกน้อง
อันนี้ยาม ได้ยามมา
อืม
รักษาความสงบหน้าบ้าน
ยามเฝ้าบ้าน
รอด้วยนะ
อันนี้ยามหนึ่งเนี่ยยามหนึ่งนั่นยามสองนั่น
อืม นี่นางเอก
มีแต่หมาจรทั้งนั้น มาอยู่ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงนะหมาจรมาหาอยู่ก็ยายแดงยายแดงก็ให้ข้าวกินก็เลยได้มาอยู่นี่
ก็นี่นางเอก
นางเอกเขานี่บอสเขา
นางเอกคืออยู่ในบ้านอยู่ในห้องแอร์
อืม นี่บอสหมานะคะเขาอยู่ในห้องแอร์เขานอนในห้องแอร์เขาเกิดในบ้าน คลอดในบ้านนะนะตัวนั้นนะ นะ อันนี้ก็คือด่างค่ะด่างเขามาฝากเนื้อฝากตัวยายแดงยายแดงเลี้ยง
เขาเป็นทหาร
อืม
เป็นยาม
อันนี้ก็เอามาจากที่อื่นเขาไม่เลี้ยงไม่ดูสงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยง ได้กินลูกชิ้นไปแล้วเมื่อกี้นี้อย่างแซ่บ
ฝากเนื้อฝากตัว
ดูยายแดงเข้าไปช้อปปิ้งนี้รถช้อปปิ้งยายแดงเด้อทุกคน ลูกสาวคนเล็กซื้อให้นะคะช้อปปิ้ง อันนี้ก็เป็นที่ต่อยมวย
ได้เบียร์มาหนึ่งกระป๋องค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
พังหมดแล้ว
สวัสดีทุกๆคนค่ะ คิดถึงยายแดงไหมยายแดงไม่ได้ออกกล้องออกสื่อนานเลย
เพื่อไอ้จิมมี่เพื่อไอ้จิมมี่มาต่อยพังหมดพงตะ
อือหือ
เต่าไปส่อมมวย
สวัสดีทุกคนขอให้มีความสุขนะคะจะเข้าปีใหม่แล้วขอให้มีเงินมีทองเยอะ
นี่ก็คือคุณตา จะเข้าปีใหม่อีกแล้วไหวจนแป๊บๆเนาะ
เออจะเข้าปีใหม่อีกแล้ว
จะปีใหม่อีกแล้วนี่ ยายแดงนั่งโซยเบียร์แต่เช้าเลยนะคะ
เพราะว่า
เพิ่งกินนี่แหละ
จะกินข้าวแล้ว
อืมซื้อกับข้าวมาเต็มเลยค่ะ ทุกคนขนมจีนนะคะไก่ย่างข้าวเหนียวค่ะ แม่หนูซื้อซุปหน่อไม้มาฝากแม่ดาเดนี่
อืมหายตาไปเทใส่ถ้วยไป
เนี่ยข้าวเหนียวดา
เอ้ย
แล้วก็ลูกชิ้นเต็มเลยค่ะ ทุกคน ดู
มันวิ่งตาม
นี่ ลูกชิ้นข้าวเหนียว กาแฟโบราณนะคะ โอ้ยอยู่บ้านเรานี่มันสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเลย
หมูนี่มันวิ่งตามมันเห็นจะถือลูกชิ้นมันวิ่งตามเมื่อกี้
ไว้อ่ะ
คนซื้อกับข้าวมากินตอนเช้า มากินด้วยกันเด้อนี่
เห็นมาจากนี่เขาก็มีมารยาทลูกยิ้มดู
อืม ไก่ย่าง
ดู
ซุปหน่อไม้ซื้อมาให้ยายแดง
เออยิ้มแม่ก็อยากเห็นยายนวลเหมือนกันนะ
ดู เออเดี๋ยวค่อยไปหาให้จิ๊บขับรถไปส่ง
แม่อยากไป
หนูจะไปดูบ้านพ่อคือกันแหละ
แม่อยาก
ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะขนมจีนน้ำยาไก่
แม่อยากไปซื้อ เขามาหุงไปลงสีชุมชนนะ
อืม น้ำยาขนมจีนนางรองทุกคน น้ำยาขนมจีนนางรองอร่อยอร่อยเลย มันจะเป็นน้ำยาไก่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าสีสันมันไม่ค่อยสดใสเหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนสีมันจะแดงโลกกว่านี้อีก
ชื่อกระลาดหนึ่งนะ
ร้านเก่าแต่ตรงไอ้ตลาดไซยามาไม่ต้องทำดอกซื้อเขามันง่ายกว่านี่สี่สิบบาททำทำไมให้ลำบากยุ่งยากไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นเนาะนะคะไม่ได้กินเลือดมานานแล้วเลยเลือด
เขาทำดิ แล้วไป
เลือด
เที่ยวเด้อ
ฉันต้องการเลือด ฉันต้องการเลือด
ไปไป
ไงแซ่บบ่
อืม ครับ
ไปกินต่อไปแวบ
แต่อย่าได้ไอ้นี่พริกผงกับน้ำปลามาใส่ให้มันเผ็ดๆหน่อย
ตาเดี๋ยวพาไอ้อ้วนไปเที่ยวไปสกูได้
นี่มันก็กระโดดแง่งๆอีกแหละ
ไม่ตาว่าหมาพวกนั้นเห็นมัน
ยัดกันไปยังไงมดทั้งหมาทั้งคน
แม่แม่ไอเตี้ยเห็นมันจะวิ่งไล่มันไหม
ปาไม่จะไปรถตู้ อ่า ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะคะยายแดงก็กินนะคะ เบียร์ช้างค่ะ มีการเป็นโชว์แบรนด์อีกละเงิด
ยายแดงมีความสุขเองที่อยู่มา
รีวิวเบียร์ให้เขาด่า อืม
ยายแดงก็เลยกินเฉลยเห็นไหมไปเที่ยวพัทยาแมงกินทุกวันเลย
เขาจ่ายไหม เขาจ่ายไหมเบียร์
ใคร
สปอนเซอร์
แล้วข้างล่างเราก็จะมีนะคะ องครักษ์ที่กินข้าวแล้วจมูกติดนะคะ
นี่
จมูกยังติดข้าวอยู่เลยเนี่ยค่ะ มานั่งขอลูกชิ้นอีกแล้วนะคะ
นี่เจ้าแม่นะดูข้างล่างนี่เจ้าแม่นะ
แล้วก็เจ้าแม่ตัวนี้ท่านเป็นบอส
เจ้าแม่ประจำห้องในบ้านนะ
อืม ขนมจีนข่อยพ่อแม่พี่น้องข่อยซื้อกาแฟมาให้ยายแดงกินเด้
ไอ้หน่อยมาอารมณ์ดีเด้
ฮะ
ไอ้หน่อยมาอารมณ์ดี
ใครคือไอ้หน่อย
เตี้ยเลย
เตี้ยงไง
อืม
จานนั่นแหละ
นี่เรากำลังจะ ไปเยี่ยมพ่อกันนะคะ
อ่ะ
ไปเยี่ยมสามีเก่าของยายแดง ยายแดงจะไปเยี่ยมสามีเก่าของเขา ซึ่งเขากันละครั้งหนึ่งเขาเคยรักกันมาก ชุ่มชื่นหัวใจ
ใจครับ
ตีกันวันละสามรอบ
ตอนนี้
สามเวลาหลังอาหารก็ตีกัน
แม่เอากระดาษทิชชู่ไปนี่
เขาก็จะ entertain ลูกนะคะ ด้วยการตีกันให้ลูกดู
อย่าลืมเลย
เออ ไปวะ
อาเจี๊ยบแม่ว่าว่าแจ็คไฟล่ะ
ไป let's go let's go อ้วนเฝ้าบ้านเด้ออ้วนเด้อ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วไปไม่นานหรอก อันนี้เขาก็เติมน้ำมันด้วยน้ำเปล่านะคะ บ้านเราเติมน้ำมันด้วยน้ำเปล่านะคะ
ไม่ต้องเติมเติม
เราก็ตักน้ำนะคะ ไปใส่รถ ทุกคนต้นอันนี้นะไอเขาเรียกว่าอะไรนะเชอรี่เปรี้ยวนะเชอรี่ไทยนะ
ปิดประตูด้วย
ลูกเชอรี่ไทย
กัน กันมันอยู่นั่นเองน้ำเจ็บเจ็บ
มีคนมาขอแม่เก็บมาเช้านี่แล้ว จริงๆมันยังมีลูกสีแดงๆอยู่เลยเขามาขอเก็บยายแดงบอกเขามาขอเก็บเป็นโลเป็นโลบางที
อาจจะกินตั้งข้างหน้า
เออยายแดงผู้ใจดีเขาก็ให้เก็บ ไป let's go
สบายใจหมด
กินไปนั่งข้างหน้า
นั่งข้างหลัง คุณวินั่งข้างหน้า คุณวิอ่ะ
นั่ง
ให้คุณวินั่งข้างหน้าดิ เอาวินั่งข้างหลังเหรอ
โอ้ลงเลย
กลับไป
ไปทุกคน แวะมาเกิดแวะมากดเงินสามล้าน สามล้านเนี่ยสามหัวล้าน
อืมอ่ะ
We gonna buy coffee in Amazon Jerry. We going into that. วีกินกาแฟอะไรสั่งเองเด้อ สั่งเองเลยเด้อ
มันก็แบบ
Amazon ตอนนี้เขาก็ยืนรอนะคะ หนอนชาเขียวของเขา
เฮ้ย
หน้าตาเหมือนหนอนก็ต้องกินชาเขียวถูกต้องแล้ว
ได้
<laughs> แฟแล้ว My cappuccino ไป let's go เห็นไหมขณะจะเดินออกยังมีประตูยังเปิดให้เองเลย <laughs> โอ้เด็กชายต้าเขาก็กินชาเขียวแหละเอามาโชว์ชาเขียวหน่อยค่ะ เอาชาเขียวมาโชว์หน่อยน่ากินหรือเปล่า
ชาเขียว
ยกขึ้นมาสิโอ้โหใครจะไปดูชาเขียว หน้าก็เขียว
โอ้ย
ชาก็เขียว
แดดมันร้อนแดดเมืองไทย
ตอนนี้เราอยู่ปั๊ม
นี่แจ้งแต่ข่าวมันผีจวน
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนางรอง
อยู่กับสุดหล่อ
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านตาโก
เข้าห้องน้ำ
อ้าวโชเฟอร์จะไปเยี่ยวแล้ว มาหาซื้อของแห้งไปฝาก ญาติที่อยู่
อุ้ยบอยซี
เออตาเขามาช่วยถือตะกร้า เดี๋ยวหาซื้อมาม่าซื้อปลากระป๋องมาฝากญาติญาติ
ยามาแล้ว
ที่แกไม่มีเงินน่ะ ทุกคน มาม่าหมูสับ
ไอแอมมาเฟิลเจอรี่
ถึงบ้านพ่อแล้วนะคะ ทุกคน จะพาทุกคนมาเยี่ยมบ้านตาจันครั้งแรกเลย อันนี้บ้านใคร
งานตับเลย
หมานอน
ไม่เคยมานานหลายปีแล้ว แถวนี้ เดกีมาให้หมาแล้วค่ะทุกคน หมาคายดอกมาแล้วมาเห็นหมาเยอะมันน่าสงสารดูอะมันผอมๆทั้งนั้นเลยตัวนี้ก็ขาขาดอีก ก็เลยกลับไปซื้ออาหารหมามาให้หมาเดี๋ยวจะให้หมากิน หมาวิ่งตามแล้ววิ นี่คนเฒ่าเขากำลังนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ คนกินหมา
วัยรุ่นอยู่คนเดียวเซเว่นกับเขาเนาะ
อืม วัยรุ่น วัยรุ่น
มีมีกันยักษ์เว่นดิต้า
อันนี้วัยรุ่นเพียนะคะ กับวัยรุ่นแดง
วัยรุ่นจ้า
วัยรุ่นแดงกินหมากปากแดงเกริบเอง หนูใหญ่
วัน
มันมีแต่ถุงแบบนี้เนาะ มันไม่มีถุงแบบเป็นถุงใหญ่
เรียนตัว แล้ว
มามาทางนี้ อ่ะ
มันหิวมันหิวกินเลยมันก็ไม่กินมันต้องนะ
ให้มันกินไปมันหิว Jerry, we come to buy the rice. Mom come to buy the rice.
ฮะ
อ่ะดู ไป ของยาย ทีแรกให้ตังค์ให้นางหมดเลยยื่นตังค์ให้ยาย ยายยังขายของอยู่ไหมเนี่ย
จ้ะ
ยังขายอยู่ตลาดใช่ไหมจ้ะนั่นนะ อันนี้สกอทำไมเนาะ
ครับอันนี้เก่า
มะลิทำไม อันนี้
เก้ากิโลด้วย
จ้ะ เขียนเลย เก้าเม็ด
นี่เจ้าของเนาะ
จ้ะ
เขาถามหาเจ้าของ มาซื้อข้าวสารจ้าทุกคนซื้อข้าวสาร กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ ไปหาพ่อมาแล้วเรียบร้อย ยายแดงก็ได้ไปประมาณสักเบียร์สักสามขวดก็น็อกอยู่นิดหนึ่ง เงียบกริบแล้วตอนนี้ เอายายแดง ทักทายแฟนเพลงหน่อยสิ
สวัสดีจ้า
เขาคิดถึงยายแดงนะไม่ได้เห็นยายแดงตั้งนานแล้วคุณนายทองแดง นางแบบ
ถึงทุกคนนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะจ๊ะจะเข้าปีใหม่แล้วจ้า
สวัสดีเอฟ ซีหน่อย จ้า วันนี้ยายแดงเป็นยังไงมั่ง
สบายดีมีความสุขมากจะเริ่มเบิกบานบ๊ายบาย
เออ หวยออกอะไร
ไม่รู้
เริ่มมากับบ๊ายบายแล้ว
<laughs>
หยี
ทุกคนดูสิว เม็ดมันเริ่มเลยอ่ะ <laughs> มาไทยสิวขึ้นเม็ดอย่างใหญ่เลย มาแวะซื้อส้มตำ
ถ่ายมา
เออถ่ายไว้ มาแวะซื้อส้มตำแล้วก็ลาบเป็ดนะคะ ยายแดงอยากกินลาบเป็ด อยู่ที่ถนนเส้นเดชอุดม เราอยู่หน้าวัดถนนอะไรนะวัดถนนฮักใช่ไหมจิ๊บ
มาผมกล้อง
เออวัดคุณก้อง <laughs> เอออยู่หน้าวัดคุณก้องทุกคน
คนหักอยู่นู่น
ป้าเอามาเอาไก่ย่างให้หมากินหน่อย หมาแม่ลูกอ่อนพอดี ให้ตาเอาไก่ย่างมาให้หมากิน ให้ไหม
กินคอหมูย่างไหมแม่ถาม
ฮะ
แม่ถามว่ากินคอหมูย่างไหม
กินวะ อยากกินอะไรก็ซื้อมา เอาไก่ย่างให้หมาใหม่หนึ่ง ให้เขาซับซับให้หน่อยวะ
แล้วกิมกินไหมเนี่ย ข้าวหมูย่างมาไหม
เอาว่าไหม
เอาไปว่า ไก่ให้หมากิน
ข้าวเหนียวแม่ก็มีไม่ใช่เนี่ย
มีทั้งข้าวเหนียวทั้งไก่ย่างอยู่บ้านนะ
มีกันในข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวในกระติบเนี่ย
ไม่ได้นึ่ง
ข้าวเหนียวไม่ใช่เหรอ
ซื้อไปวะ ข้าวเหนียวเมื่อเช้ามีทั้งสามห่อ
กระดูก
หมาแม่ลูกอ่อนแต่ทุกคน มันหิว ตาแกะให้ไม่ให้กระดูกกิน ให้กินแต่เนื้อ อร่อยอร่อยไก่ย่างไม้หนึ่ง
มือเคยไปได้
ค่อยเอาทิชชู่เช็ดก็ได้ตา มือ ไปกินไปให้มันกินให้หมด ไก่ย่างไม้หนึ่งแกะเนื้อมามันก็ไม่ได้เยอะดอกนอกนั้นมันเป็นกระดูกแล้ว
ยำยำยำ เนี่ย
กินป่ะ
เสียบไหม
แซ่บซีเลียลิ้นแผลบๆเลยแม่ลูกอ่อนนั่นน่ะนมยานจุดนั้น
ได้ยินหมานอนสายตรงนู่นนานแล้ว
นะคะทุกคนตอนนี้เขาก็พากันหิวโหยนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน <laughs> ปูเสือนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านเด้อ อร่อยไหมล่ะต้มแซ่บเขานั่น ดูลูกสมุนกับเฝ้าไม่ห่างเลยนะลูกสมุน ลูกสมุนยายแดง นี่คือบรรยากาศบ้านเรา
สำหรับคนชอบกินเปรี้ยว
เราต้องถ่ายไว้เวลาเราคิดถึงเราจะได้ดูอีกทีหนึ่ง ดูยายแดงต้มแซ่บเขา ต้มแซ่บเด้อทุกคนจ๋า
เขาบอกว่าไปนานให้
แซ่บนิด อันนี้อร่อยเท่าไอวีตามไหมนี่นะ สมตามนะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ ลาบเป็ด
ว่าแต่กินอยู่
อันนี้อะไรต้มแซ่บ
อืม
ไก่ย่าง
แซ่บ
กากหมู ตำถั่วทีวีตำเมื่อเช้า
ก็อยู่เนี่ย
กินหมดหรอ
เนี่ยกาซี
อันนี้คือรถมินิกอล์ฟของยายแดงเอง แล้วลูกเขา
คือว่าลืมหมด
อันนี้ก็คือลูกอ้วนอ้วน อ้วนเฝ้ายายนี่ดีใจยายกลับบ้าน ฮะ
ใจ
ดีใจยายกลับบ้านนี่
ไปแล้วตั้งนานเอ้า
ลูกสมุนอีก วันนี้หนูก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้ายายแดงอยากกินพิซซ่า ก็เลยพายายแดงไปกินพิซซ่านะคะ เด็กๆ อยากกิน เค เอฟ ซี ก็เลยไปซื้อ เค เอฟ ซี ให้เด็กๆก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอหน้านะคะทุกคน Hej då Yori see you again next video.